ก็เมื่อวานเรามีการจัดกิจกรรมอ่า LIB Visit เนาะก็เราพาเพื่อนๆนะครับไปเยี่ยมชมกิจการของ ไอ ที ซี นะอ่าก็เมื่อวานเนี่ยพี่เซียงเรียกว่าเป็นหัวหน้าแก๊งนะหัวหน้าเผ่านะครับนำทัพเพื่อนๆไปเที่ยวนะครับอ่าชมโรงงานของ ไอ ที ซี กันนะครับก็ในงานเนี่ยก็มีโอ้โหอะไรมากมายนะเดี๋ยวพี่เซียงมาเล่าให้ฟังเลยดีกว่านะครับโอเคพี่เซียงอยู่กับเราละสวัสดีครับพี่เซียงครับผมอ้าวหายไปไหนเนี่ยอ๋อ
สวัสดีค่ะ ได้ยินนะคะ
ไงที่ อ่าเมื่อวานไหมเพื่อนๆมากันตรงเวลาไหมเพราะว่าป้าขู่ไว้เยอะว่ามาช้านี่ล้อหมุนทันที
ค่ะ อ๋อ เมื่อวานเลตห้านาทีค่ะ เพราะว่าให้เลตห้านาที เด็ก ๆ เด็ก ๆ แอบบอกว่าอย่าใจร้ายเกินไป แต่ว่าจริงๆไม่อยากให้ทุกคนมาช้านะ เพราะว่าพอมาช้าปุ๊บเนี่ย คนที่เสียประโยชน์คือพวกเรา เพราะเรา พวกเราตั้งใจไป visit เพื่อเราอยากได้ข้อมูลเต็มที่เนาะ
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบว่าอยากให้ได้ ได้ ได้เก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุดเนาะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีเพื่อนๆรอเราเยอะ
อืม
เอาพูดแบบนี้แล้วกัน ถ้าเราไปช้านะคะ ก็เมื่อวานก็ เจ็ด เจ็ดโมงสามสิบห้า ก็ล้อหมุนเลยนะคะ ก็ไม่ได้รอกันนะคะ
อืม
อะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาพูดกันที่ ไอ ที ซี ว่าเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ที่ไปนะคะ จริงๆอ่ะ ไอ ที ซี อ่ะเขามีโรงงานอยู่สองแห่งนะคะ ก็คือที่มหาชัยแล้วก็ที่สงขลานะคะ แต่อันที่ใหญ่อ่ะก็คือที่มหาชัยนะคะ ก็ ไอ ที ซี ทำอะไรบางคนเมื่อวานแบบแอบยังงงว่า เอ๊ะ ไอ ที ซี ทำอะไรเนาะ เราก็จะมาเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ ไอ ที ซี เนี่ยก็คือเป็นผลิตรับจ้างผลิตพวกอาหารสัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแมว อาหารสุนัขนะคะ แล้วก็มีขายพวกขนมสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ ซึ่งเอ่อโรงเนี่ยอย่างที่บอกมีกำลังการผลิตถึง หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบห้า ตันต่อปีนะคะ ครึ่งปีแรกเนี่ยสัดส่วนยอดขายเนี่ยเป็นอาหารแมวสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เป็นอาหารสุนัข สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขนมสัตว์เลี้ยง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยตลาดส่งออกคืออย่างที่บอกว่าพอรับจ้างผลิตเนี่ยก็ผลิตให้พวก global brand นะคะ Nestle พวกมาอะไรเงี้ยที่เป็นลูกค้ารายใหญ่ๆนะคะ ก็ส่งออกไปสหรัฐเนี่ยประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยุโรป สิบสาม แล้วก็เอเชียโอเชียเนียเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบเก้า ซึ่งในเอเชียเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยตลาดหลักของเรายังเป็นญี่ปุ่นอยู่นะคะ ปัจจุบันเนี่ยใช้กำลังการผลิตอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลิตอยู่ หก วัน สอง กะนะคะ ตอนนี้ทำอยู่อย่างนี้นะคะ ก็คือเมื่อวานสิ่งที่ไปเนี่ยก็มี มี มีถามกันหลากหลายมากนะคะ แล้วก็แต่พี่มาอัปเดตเพิ่มเติมให้นิดหน่อยละกันนะคะว่าเออเนื่องจากว่าของเขาเนี่ยเป็นโรงงานที่ยังใช้คนงานเยอะพอสมควร แล้วก็ที่มหาชัยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเห็นจะเป็นพวกแรงงานต่างด้าวซะส่วนใหญ่ เมื่อวานก็เลยมีถามเหมือนกันว่า
อืม
เอ้ย กัมพูชาที่กลับบ้านเนี่ยมีผลกระทบกับเขาในเรื่องของแรงงานไหมนะคะ เออถามไปถามมาทั้งโรงงานเนี่ยมีกัมพูชาอยู่แค่ สิบเอ็ด คนเอง คือส่วนใหญ่น่าจะเป็น
อ้าว
อ่า พม่า อ่ะ พูดแบบนี้ละกันนะคะ เป็นเมียนมานะคะ ก็เลยถามว่าไม่ได้รับกระทบ แล้วก็ที่โรงงานที่สงขลาก็มีประมาณตัวเลขแบบแถวๆนี้เหมือนกันประมาณ สิบ คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็กลับบ้านไปแค่แบบประมาณ หนึ่ง คนถึง สอง คนเท่านั้นเองนะคะ ก็ไม่ได้ผลกระทบ ไม่มีผลกระทบต่อการผลิตเลยนะคะ อันเนี้ยแล้วก็เลยมาอัปเดตอีกเรื่องนึงคือในเรื่องหลัง tariff ที่เกิดขึ้นเป็นยังไง เขาก็บอกว่า ณวันนี้ครึ่งปีหลังเนี่ยกลับมาฟื้นตัวได้กว่าในครึ่งปีแรกละนะคะ ก็อาจจะมีจากสองปัจจัย ปัจจัยแรกก็คือในฤดูกาลด้วย เพราะว่าปกติอ่ะคือเขาเป็นธุรกิจส่งออกเนาะ ก็การขายอะไรส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาในครึ่งปีหลังนะคะ ประเด็นที่สองก็คือพอหลัง
อืม
tariff ชัดเจนมากขึ้นเนี่ย แล้วตัวเลขที่ประเทศไทยได้รับเนี่ย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า
โอเคไหมอะ?
ไม่ได้เยอะอย่างที่กังวลมาก สมัยก่อนเนี่ยเรากังวลกันตัวเลข สามสิบหก เนาะซึ่งสามสิบหก
สามหก
เนี่ย เออ มันก็อาจจะดูเยอะไปนิดนึง แล้วก็ในเรื่องของการคิด คิดวิธีการคิดเนี่ย คือปัจจุบันเนี่ยต้องบอกอย่างงี้ เขาเล่าให้ฟังงี้ว่า สมมติเราส่งออกเนี่ย เราส่งให้ลูกค้าเนี่ยในราคา หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เหรียญนะคะแล้วลูกค้าเนี่ยก็ไป
ครับ
แต่เราขายเนี่ยขายกันบน เอฟ โอ บี เอฟ โอ บี ก็คือจบกันที่ท่า หลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นค่าประกัน ค่าขนส่งโน่นนั่นนี่ บลาบลาบลาเนี่ย ทุกสิ่งอย่างเนี่ย เอ่อลูกค้าจะเป็นคนรับผิดชอบเองทั้งหมด
อืม เป็นของลูกค้า
ถูกไหมคะ รวมถึงภาษีนำเข้านะคะ แล้วก็เขาก็ไป mark up บวกขายกันบนแบบ สมมติเราขายเขา หนึ่งร้อย เขาก็ไปขายบนที่ shelf ที่อเมริกาเนี่ยสัก สามร้อย นะคะ ซึ่งไอ้สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
ที่จะคิดเนี่ย ก็คือคิดบน หนึ่งร้อย จาก สิบเก้า ไม่ใช่ สามร้อย จาก สิบเก้า นะคะ ซึ่งพอคิด
อ๋อ
หนึ่งร้อย จาก สิบเก้า เนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ตัวเลขเยอะแยะมากมายนะคะ
นิด อ้าว
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลถ้าจำตอนที่ประชุมนักวิเคราะห์ได้เนี่ย พี่เคยแชร์ไปนิดนึงแล้วว่า เขาก็บอกว่า เอ้ย ไอ้ก่อนหน้าเนี่ย คือเขาก็มีพอช่วยเหลือบ้างในบางคนในบางรายนะคะ ในเรื่องของตัวเลขนะคะ ก็คือเหมือนกับเขาก็จะมีแบ่งงบก้อนนึงออกมาไว้ช่วยแบบ subsidy พวกลูกค้าบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยทุกทั้งหมดทุกรายนะคะ พูดแบบนี้ละกันนะคะ ก็เลยมองว่า หนึ่ง พอ tariff จบนะคะ ความชัดเจนมากขึ้น ไอ้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เลยแบบเหมือนกับไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ย ก็เลยตัวเลขทุกอย่างก็เลยเริ่มกลับมาสู่ภาวะปกตินะคะ ประกอบกับในครึ่งปีแรกเนี่ย มีลูกค้าใหม่ ยี่สิบหก ราย ถ้าดูจากในรูปเนี่ย
อืม
จะพบว่าลูกค้าใหม่ที่เข้ามาใน ใน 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 ในครึ่งปีแรกเนี่ย จะเป็นอเมริกาเยอะพอสมควรด้วยนะคะ โดยภาพรวมๆนะคะ เอ่อ ในสิ่งเนี้ยก็ยังบอกว่าเขาก็ยังมีความได้เปรียบเนาะ ในเรื่องของถ้าเทียบกับตลาดเวียดนาม ตลาดจีนยังในแง่ของไทยเนี่ยยังมีความได้เปรียบ ถ้าเมื่อวานคนไปเนี่ยจะเห็นตัวสินค้าไม่แน่ใจเขามีถ่ายมาบอก จะเป็นแบบมูส
อา
เป็นน้ำแบบเป็นเจลลี่ เป็นอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันเป็นเหมือนกับมันต้องใช้เขาเรียกอะไร ฝีมือพอสมควรในการ การทำ อันนี้เป็นแบบธรรมดา อันนี้เป็นแบบแบบ
เออ
แบบธรรมดาเลยนะคะ แล้วก็จะมี เออ อะไรประมาณเนี้ย คือก็จะมีแบบนั้น แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเน้นเป็นพวกอาหารเปียก ซึ่งอาหารเปียกเนี่ย margin ก็จะดีกว่าพวกอาหารแห้งนะคะ โดยภาพรวมนะคะก็อุตสาหกรรมยังก็โตได้นะคะ
อืม
โดยภาพรวมๆก็โตประมาณสัก ถ้าเทียบจากปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันสามสิบ เนี่ย ซี เอ จี อาร์ เนี่ย growth rate เนี่ยประมาณสัก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอ้
โดยภาพรวมๆตัวเนี้ยก็ยังชอบอยู่นะ แล้วก็คือตัวเลขส่งออกอย่างวันก่อนที่ออกมา
อืม
ตัวเลขส่งออกก็ทำได้ดีเนาะ เดือน เดือนกรกฎาเนี่ยโต
ใช่
เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ถ้าเทียบ quarter อ่า month on month เนี่ยโตถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เราคิดว่าตัว ไอ ที ซี เนี่ยก็น่าจะโตได้ดีกว่าอุตสาหกรรมด้วย โดยภาพรวมๆนะคะ ยังซื้ออยู่ ตัวนี้ยังซื้ออยู่แม้ว่า
อืม
upside จะน้อยลงกว่าคราวก่อนที่เราเคยแนะนำกันไปนะคะ แต่ว่ายังเป็นหุ้นที่พี่มองว่าช่วงนี้อีกเรื่องนึงที่
อะฮะ
ที่ถามพี่กระตุกให้นิดนึงแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกว่าราคาเนื้อสัตว์เนี่ยมันดู ยังอ่อนแออยู่นะคะ พี่ว่าตัวนี้อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจ
อืม
แล้วก็ยิวปันผลก็ดีด้วยนะคะ
อ๋อ เหมือนพี่กำลังจะสื่อว่า ถ้าราคาหมูเห็ดเป็ดไก่มันลงน่ะ
อืม
หุ้นพวกนั้นมันอาจจะ perform ยาก
ใช่
เรามาซัดอาหารสัตว์กันดีกว่า
ใช่
ไอ ที ซีเนาะ
ใช่ค่ะ ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในกลุ่มนี้นะคะ
โอเค อ่ะ ก็คงคำแนะนำซื้อนะ ราคาเหมาะสม สิบแปด
ค่ะ
บาทนะครับ อ้าว เดี๋ยวมาคุยกับพี่เสียงต่อขอบคุณนะครับ โอเค
ค่ะ
อ่ะ บาสดูกราฟ ไอ ที ซี หน่อยลูก ดีไหมเอ่ย
ดีครับ ดีมากครับ ไอ ที ซี เมื่อวานนี้เกิดการ break out ทะลุแนวต้าน สิบห้าจุดหนึ่ง ขึ้นมาได้นะครับ ก็เป็นสัญญาณการปรับตัวขึ้นต่อตามรอบ confirm รอบการกลับตัวนะครับ เอ่อ เราวัดรอบการขึ้นต่อในครั้งนี้ได้จะอยู่ที่ สิบหกจุดสี่ นะครับตัวนี้ก็ผมก็วันนี้เลือกเป็นหุ้นโมเมนตัมด้วยนะครับ
อื้อฮือ อ๋อ โอเค ยอดเยี่ยมเลยเพื่อนๆนะ ก็ต้องบอกว่า อ่า ขอบคุณนะครับ ทางทีมงานของ ไอ ที ซี มากๆนะครับ ที่ อ่า เห็นเพื่อนๆน้องๆเขาบอกว่า โอ้โห ต้อนรับขับสู้ทีมงาน Liberator อย่างดีเลยนะครับ ลูกค้า Liberator มีความสุขมาก ได้เรียนรู้นะครับ ได้ทานอาหงอาหารแบบอิ่มหนำสำราญเลยนะ ก็ขอบคุณนะทางผู้บริหารมาณที่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวโอกาสหน้านะ เราจะพาเพื่อนๆไปวิสิตที่ไหนก็รอติดตามแล้วกันนะครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดมีแบบ เฮ้ย อยากไปโรงงานนี้จังเลย อยากเรียนรู้ ฟังน้าแดงพูดอย่างเดียวไม่ค่อยเข้าใจอยากเห็นภาพ เพื่อนๆก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะ เดี๋ยวถ้าตัวไหนเราพอจะมี connection มีกำลังภายในอ่ะ จะขอพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมกิจการกันเนาะ